ก็ตอนแรกคิรินกับเอเดนเอ้ยไนล่ากับเอเดนเฉยๆนะ อ่ะ ยี่สิบก็ยี่สิบ คนละยี่สิบเอเดนกินทิชชู่เหรอ
เอเดนกินทิชชู่เหรอ ฮะ ฮะ
อ้าว
ทำอะไรกันคะ
challenge มันคืออะไร
challenge คือ
คือต้องวิดพื้นที่สิบ
เอาใหม่ อะไรนะ
แต่ถ้ากินหมดอ่ะ จะได้เงินยี่สิบยี่สิบบาท
เอาเล่าใหม่ทีละคนอาเดนเล่าไป challenge คือ
ถ้า เรากินไม่เรากินไม่หมด เราต้องวิดพื้นยี่สิบครั้งยี่สิบครั้งแต่ถ้าเรากินหมดจะได้แบงค์ยี่สิบ
โอเค ถูกต้องไหมล่าเดนไอ้ล่าลินถูกต้องไหม
มันจะหมดไหม
มันจะหมดไหม
หมด
ก็คิรินมาช่วยอ่ะ
เนี่ย ถ้าไม่หมดนะแดดเราเอาเลย
ตอนแรก
แดดเสีย คนละยี่สิบบาท
ตอนแรก ตอนแรกทุกคนบอกว่าอะไรจะเอาคนละถ้วย
เออเรื่องของเรื่องคือทุกคนบอกว่า
จะเอาคนละถ้วยก็เลยบอกไปว่ามันใหญ่มากไม่ได้หรอกคนละถ้วยก็เลยทำ challenge นี้ขึ้นมา
อืม
ว่าต้องกินให้หมดถ้วยเดียวเนี่ย
ไปนี่
วิธี วิธี วิธีประหยัด แอบดูอะไรกินไป
<laughs>
วิธีประหยัดเงินครับวิธีประหยัดเงิน
หุยแดด เอาแล้วไง
แล้ววันนี้เราไปทำอะไรกันมาทำไมหิวโหยขนาดนี้ ไปทำอะไรมา
เอาแล้วเอาแล้วเขาอยากได้ยี่สิบบาทเขาอยากได้ยี่สิบบาทกัน เนี่ย
เอาละทำไมเอาทำไม
แดดแดดได้เสียตังค์คนละยี่สิบแน่นอน
โอ้โห ไม่ไม่มา จะเล่นเอง จะเล่น
สลับกันสลับกันหกปุ๊บหมดเลยนะยี่สิบวิดพื้นเลยนะ
ถ้ากินหมดนะ ถ้ากินหมดจะได้คนละยี่สิบบาท
เอามา เอามา
เฮ้ยถ้าบ้วนนี้นะเรียบร้อยเลยนะ
ถ้าบ้วนนี่คือจบเลยนะ ฮะ หมด
ไม่หมด
หมด แดดเอา
สามคนถ้าสองคนหมดไหมถามตรงๆเอ้ย
หมดไหมถ้าสองคนอ่ะ ขอตังแดดเลย
ถ้าคนละอันหมดไหม
ไปเอาเลย แดดเสียตังแล้วไง
เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
เห็นไหมพี่พี่เขาบอกว่าไม่ผิดหวังเลยพี่ลินเลอนะเมื่อกี้ พี่ลินเลอนะ
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
อะไร
ไม่ได้
หาเงินไม่ได้
ต้องรอให้ก่อน
ต้องไปเอาเงินจากกระเป๋าแดดไม่ใช่กระเป๋ามัม ไปเอาเงินจากกระเป๋าแดดนะจ๊ะ
พ่อแจ๊คเป็นคนหา
ใช่แดดเป็นคนท้า
ได้ ลูกเอา คิว อาร์ code มาเดี๋ยวสแกนจ่าย
เดนหาตังในกระเป๋ามันไม่มีหรอกมันไม่มีเงิน
มันไม่มีเงินมาเป็นเดือนแล้วลูก
ไปจ่ายตังแล้ว let's go ไปลุกค่ะ
เนี่ยต้องให้จริงนะ
เออให้จริงก็สัญญาแล้วทำไมจะไม่ให้จริง ไป
ช่วยกันตั้งหลาย
เออกลับบ้านแล้วจะไปอาบน้ำไม่อาบน้ำไปเอาเงินก่อนเก่งมากเลยอ่ะกินได้ไงอ่ะเนี่ย แล้วแบบกับข้าวเยอะมากแล้วแบบกินขนมหวานก็หมด เออ
มากเลยครับ
ฮะ
จุกมาก
เชื่อเพราะเมื่อกี้ลูกเลอ ลูกเลอดังมาก
โอ
ล่า
้
อันนั้นตดค่ะไม่เลอถ้าพูดอ่ะ <laughs> ไปค่ะกลับบ้านกัน
น้อย
ไปกินหมดเก่งมากได้ยี่สิบบาท
นอนยี่สิบบาท
ไปน้องเอเดน
นอนยี่สิบบาท
เดินไปลูกเดินไป
นอนยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเดี๋ยวให้
มันยี่สิบล้านบาท
ไม่ยี่สิบล้านยี่สิบ
ยี่สิบหมื่น
ไปเดินไปเดินไปเดินไปมีพี่เขาดูตั้งสามพันกว่าคน ไป
ขอหน่อย
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเอาเงินให้ เออก็สัญญาแล้วว่าจะให้ใช่ไหม
อะไรครับ
อืมเลอเลอได้ไหม
ต้นทีเดียว
ถูกต้องเออมีคนบอกว่ากินเก่งมาก ฮะ ทุกปกติกินแบบนี้ไหมคะ คะ
ปกติไม่ได้กินเยอะอย่างนี้ค่ะเพราะแดนช่วย challenge ค่ะแต่แต่บางแต่บางครั้งอ่ะเราก็กินเยอะกว่านี้
<laughs> อ๋อเหรอเก่งมากตายแล้วคนดูเยอะแยะเต็มไปหมดคนดูสาม
เอเดนเร็วรถ
โอ๊ยทำไมต้องเจ้ขนาดนี้ ทำไมดุขนาดนี้ เด่น ฮะ อะไรนะ
อยู่
พี่เขาขอถ่ายรูปเหรอไปไปยิ้มหวานให้พี่เขาไปยิ้มหวานลูกขามาขอบคุณพี่เขาดู กี่คนรู้ไหมอะเดา
พันล้าน
ไม่ ไม่ใช่
สองล้าน
คนจะดูอะไรสองล้านคนตามเราสองล้านเจ็ด ไม่ใช่
สามแสน
ไม่ใช่
เจ็ดแสน
ไม่ใช่
เจ็ดแสน
ไม่ใช่เดนพูดจะแสนหลายรอบแล้วหมอไม่ใช่ลดลดระวังลูก เท่าไหร่
สิบพัน
สาม จับ
สามพันห้าร้อย
ถูกต้อง เยอะป่ะไอ้ทำหน้าดูทำหน้านี่
หนึ่งสอง
ไป
หนึ่งเดนอยู่นิ่งๆดิเดนอยู่นิ่งๆไม่มัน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 ดุกดิกลงหนึ่งสอง
ไป ดูเด่น เขามาขอถ่ายรูปดูทำหน้า <laughs> พี่เขามาขอถ่ายรูป
หนึ่งสอง เดนอยู่นิ่งๆหนึ่งสอง ครับ
ไปค่ะไปกันค่ะทุกคนแดดไปเดินพาลูกไป
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอุ้ยเขามีรถเขามีรถบริการ ลูกไป
บริการพอดีเลยลูกคนละยี่สิบบาทนี่ไงเห็นไหม
<laughs> ใช่ ไปขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถค่ะ
อ่าเชิญค่ะ
เดี๋ยว ไปแล้วนะคะพี่พี่
ลูกลูกลูกจะนั่งหลังทุกคนไม่ได้ลูก
มานั่งหน้ากับมัมไง
ไปคนหนึ่ง
มา
มา
ลินอ่ะใครจะนั่งหลังกับมัมมา เด่นขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวมัมจะต้องหยุดไลฟ์แล้วมา bye bye พี่ก่อนทำไมรู้ไหม
ทำไม
ทำไมเพราะว่า
แบตแบตเราจะหมด
แบตจะหมดลูก
ต้องให้
ใครใครใช้ iPhone ไหมครับแล้วอัปเดต iOS อันใหม่ไหม
เออ
มันหมดเร็วมากเลยอ่ะนี่วันๆไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยอ
ทำไมมันทำไมกล้องมันเบลอๆแบบ
ืม
มัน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 สว่างลูกมันสว่างอยู่อ่ะโห แล้วหมามีอะว่าจะเลิกไลฟ์แล้วคนดูสักสามพันเจ็ด <laughs> รู้สึกผิดกับคนที่พี่มากเลยอ่ะ
สามพันกว่าคนละ ไม่ไม่ได้จะเลิกเพราะว่าอะไรแบบแบตมันจะหมดครับเพราะว่า
แบตมันจะหมด
พออัปเดตโทรศัพท์
ตอนนี้หน้าแดดเบลอไปหมดเลยอะ <laughs> อ่ะเด็กๆวันนี้พวกเราทำ
เป็น เหรอ เออ
challenge ได้เก่งมากตบมือให้ตัวเองตบมือได้ไปคนละ
เย่เอามาคนละยี่สิบให้แดดไง
ยี่สิบบาท
ทำไมยังมา
ไม่ใช่ที่เราคุยกันก็คือถ้ากินหมดไนล่าเอเดนกับกิลินต้องเอาเงินให้แดดคนละยี่สิบ
ไม่ใช่เด็กกูดา
เฮ้ย
ดาราครับ
เราคุยกันเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ทำไม ดารา ยาว
ฮะ
จมูกยาว
จมูกยาว
โอ้ยทำมาหมอดีมาก
ทำไมจมูกยาว
จมูกยาวโกหกเหมือนตัวละครอะไรพี่อะไร
อืม
พี่นกยู
พี่นกคิโอใช่
ดาราครับ เดี๋ยวลินกลับบ้านไปเดี๋ยวลินจะเอาเอายี่สิบที่ดาครับ
โอ้โห
บายขึ้นรถค่ะบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ คุณลูกขึ้นรถค่ะ
เงิน
เงินเดี๋ยวให้บ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวให้
บ๊ายบาย
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ <laughs> ไปแล้วนะพี่ขอรู้ขอโทษนะหมามีขอโทษนะคะแบบมันจะหมดแล้วพี่
ไม่ใครมีเงินเลย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ love you ครับพี่ๆครับ
พี่
ไม่มีตังค์อย่ามองหน้าหนู
ไม่มีเงินเลย
ไม่หนูไม่มีตังค์เหมือนกัน
สงสารพี่เขาเลย